อขออนุญาตประเด็นตรงนี้สักนิดหนึ่ง เรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายกับเปลี่ยนรถเมล์ให้เป็น feeder อันนี้เนี่ย ก็เถียงกันอยู่พอดีเลย
อา ใช่ค่ะ
อันนี้ดูจะเป็นอันแต่อันนี้ไปว่าคุณทักษิณโดยตรงก็ไม่ได้เพราะหาเสียงเอาไว้
ค่ะ
นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ก็อธิบาย concept เอามุมหนึ่งคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนแรกๆนะที่พูดเรื่องแก้ปัญหาจราจร ตอนที่ลงเลือกตั้งไทยรักไทย
อืม
อ่าตอนนั้นมีฉายาว่าแมว
ค่ะ
อาใส่หมวก แล้วมีป้ายตามที่ต่างๆแก้ปัญหาจราจรภายในหกเดือน หลังหกเดือนผ่านไปรถติดเหมือนเดิม แต่ครั้งนั้นเนี่ยนำมาซึ่งการวางระบบ เกี่ยวกับกรณีให้มีรถไฟฟ้าทั่วเมืองเลย ตอนนั้นเนี่ยมีสำนักงานนโยบายขนส่ง จราจร
สนข
ผมยังจำได้เลย พันตำรวจตรียงยุทธสารสมบัติ วางแนวทางเกี่ยวกับกรณีเกี่ยวกับระบบรถไฟฟ้า แล้วต่อมามันก็เกิดขึ้นแต่การเกิดขึ้นหลังจากนั้น มันเกิดขึ้นแบบ ต่างคนต่างทำสีเขียวเริ่มก่อน
อืม
ไม่มีเงิน พลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่าเอาเอกชนมาทำ และผลก็คือ ราคาอย่างที่เห็น
อืม
แล้วต่อมามีรฟมโมเดลมันเกิดขึ้นต่างๆถึงตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นมีเรื่องการปฏิรูปรถเมล์ ก็ยังพูดถึงประเด็นนี้แหละ พลตรีจำลองด้วยปฏิรูปรถเมล์นะ
ค่ะ
คือรถเมล์มันต้องทำหน้าที่ในการถ้ามีรถไฟฟ้าสมบูรณ์เนี่ย มันจะต้องทำหน้าที่ในการเป็น feeder
ก็คือขนคนเข้ามาเพื่อส่งต่อให้กับระบบรถไฟฟ้า
รถเมล์จะไม่วิ่งในเส้นทางยาวๆแบบรถไฟฟ้า
ค่ะ จะไม่ทับซ้อนด้วย
ง่ายที่สุด
ไม่ทับซ้อนตลอดสาย
คือ รถไฟฟ้าวิ่งไปในเส้นทางหลักๆรอบเมืองทั้งเส้นผ่าเมืองทั้งเส้นรอบเมือง ก็จะมีรถเมล์ ไม่วิ่งไกลๆ
ค่ะ
แต่วิ่งเป็นฟีดส่งคนเข้ามาหารถไฟฟ้า
เหมือนกับกระจายออกไปจากตรงปลายทาง
เป็นใยแมงมุม
ค่ะ แล้วก็รับคนเข้ามาส่งให้กับระบบตรงกลาง
เพราะฉะนั้น มันก็นำมาสู่รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ค่ะ
คุณทักษิณเมื่อวานนี้ก็ present นี่เหมือนกัน
อืม
อ่าลองไปฟังดู
ยี่สิบบาทตลอดสาย ก็มีข้อถกเถียง แต่วันนี้ เราคิดกันเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้รถการจราจรก็หนัก เราผมผมเป็นคนเสนอสร้างรถไฟฟ้าสิบสายตั้งสมัยผมนะ ก็ ปรากฏว่า คนยังใช้ไม่มาก เพราะหนึ่งไม่มี feeder วันนี้ถ้าเราใช้เราลดค่าบริการลงเหลือยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ย ทำให้ประชาชนสามารถที่จะ ใช้บริการได้แล้วเอารถเมล์เปลี่ยนเป็น feeder ซะ นะครับจากหมู่บ้านตรงเข้าป้ายรถเมล์ไอ้ตรงป้ายสถานีรถไฟฟ้า ปรับสายรถเมล์ให้เป็น feeder ให้มากที่สุด นั่นนะเราถึงจะประสบความสำเร็จที่จะให้ประชาชนใช้ระบบขนส่งสาธารณะ รถลาต่างๆก็จะลดน้อยลงไป นะครับแล้วขณะเดียวกัน ก็ในถนนใหญ่ๆ อาจจะต้องทำค่า congestion charge ที่ต่างประเทศเขาทำกัน เพื่อเอาเงินตัวนี้ มาเป็นตัว subsidize ให้กับ คนทั่วไปที่ใช้รถยนต์สาธารณะ นะครับอันนี้ก็ คงเห็นว่าจะพยายามเร่งให้เสร็จในสองสามเดือนนี้
เร่งให้เสร็จในสองสามเดือนนี้ดูเถอะ อ่าตอนนี้เนี่ยยังจ้าละวันอยู่เลย เรื่องเงินอุดหนุนอุ้มในทุนไหม อ่าจะต้องอุดหนุนเท่าไหร่ อ่าสองสามเดือนนี้จริงเหรอคุณทักษิณ อ่ารวมถึงประเด็นคือมันก็พูดกันน่ะ คือ พอคนมีทางเลือกทุกคนต้องเท่ากัน แปลว่าคุณมีรถคุณจอดอยู่บ้าน
ค่ะ
แล้วขึ้นรถเมล์ออกมาแล้วมาขึ้นรถไฟฟ้า เครือข่ายตอนนี้ค่อนข้างครอบคลุม
อืม
รถไฟฟ้านะ
ค่ะ
แล้วถ้าจะเอารถออกมาอีกจะสบาย คนขับรถเข้ามาจ่ายตังค์
ยิ่งเข้า
ที่คุณทักษิณอธิบายอ่ะ
congestion charge อะค่ะ ก็คือยิ่งเข้าเมืองเขตโซนพื้นที่ชั้นในที่รถติด ๆ เนี่ย จะต้องจ่ายเงินมากขึ้น ๆ เรื่อย
อ่ายิ่งลึกยิ่งจ่าย
ๆ ใช่ค่ะ
ก็แปลว่ามีตังค์ขับรถก็จ่ายไปสิ
อา
แล้วเงินตรงนั้นเนี่ยเอามาอุดหนุนรถไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
ให้ประชาชนคนทั่วไป อันนี้ก็ถามอีกเช่นเดียวกัน กี่โมง อ่าคุณทักษิณบอกในสองสามนี้จะเริ่มเห็น
ค่ะ
หนึ่งตุลาใช่ไหม
อา พร้อมกันกับรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยคมนาคมที่ภาพจับไป
คุณมณพรเจริญศรี
มณพรเจริญศรี ขึ้นเวทีอยู่ช่วงหนึ่ง ตอบเสียงวิจารณ์เรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทเอาเงินภาษีต่างจังหวัดมาให้คนกรุงเทพใช้เนี่ย
ในเรื่องของรถไฟฟ้าก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะที่ทำให้พี่น้องประชาชน ก็มีคำถามต่อมาค่ะเอ๊ะทำไม รถไฟฟ้าขนส่งทางรางนี่จะเอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชนต่างจังหวัดมาให้แต่คนกรุงเทพเหรอก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะคะจริงๆต้องสร้างความเข้าใจใหม่ค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเราย้อนกลับไปดูงบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐบาลนะคะเราจะเห็นว่ารายได้ของการจัดเก็บภาษีทั้งประเทศไทยเนี่ยกรุงเทพมหานครนะคะจัดเก็บได้ประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะภาคเหนือประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะรัฐของเราเป็นเป็นเป็นประเทศไทยที่บริหารรัฐเดียวเงินรายได้ของภาษีก็คือเงินรายได้ของรัฐบาลเราไม่ได้คิดว่าเอาเงินคนต่างจังหวัดแล้วมาสร้างรถไฟให้กับคนกรุงเทพซึ่งคนในกรุงเทพก็ส่วนมากเป็นคนต่างจังหวัดที่มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็รัฐบาลเองมองเห็นว่า การลดความเหลื่อมล้ำและให้โอกาสกับคนทุกกลุ่มมาใช้บริการรถโดยสาร แค่นั้นนะคะมิติของรัฐบาลยังไม่ได้คิดเพียงแค่รถโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสาย รัฐบาลยังคิดถึงว่าทำยังไงจะสร้างระบบ feeder ที่สำคัญนั่นก็คือขณะนี้กระทรวงคมนาคมนะคะ โดยท่านนายกแพทองธารชินวัตรก็ได้อนุมัติงบประมาณในการที่จะจัดหารถ อี วี ทั่วกรุงเทพมหานคร ต่อไปคนกรุงเทพมหานครอาจจะต้องไม่ต้องใช้รถขสมก สามสิบ ปีเก่าๆนะคะ สีแดงเก่าๆแก่ๆวิ่งในกรุงเทพมหานครอีกแล้ว เราจะเปลี่ยนเป็นรถ อี วี นะคะ ตลอดทุกสายของกรุงเทพมหานครนั่นก็คือเรื่องของการลดฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็เป็น feeder ให้กับรถไฟฟ้าทุกสายค่ะ
นี่ท่านผู้ชม อันนี้อีก หมายถึงรถเมล์เนี่ยเป็น อี วี ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
รถไฟฟ้าหมดคำถามก็คงถามมาถ้าผมอยู่ก็กี่โมง อ่ะนี่ไง